ภายใน 24 ชั่วโมงนี้เรื่องราวอะไรดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกันคะไม่ว่าคุณนะคะจะผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ Random นี่เป็นเวลาเท่าไหร่วันไหนนะคะก็ขอให้คุณนับไปนะคะเป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ1วันนะแล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าเรื่องราวอะไรดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกันนะจ๊ะมารับพลังงานบวกๆไปพร้อมกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะก่อนจะมารับพลังงานบวกๆนะคะกับเรื่องราวดีๆอะไรเงี้ยที่คุณจะได้รับนะคะก็ แม่หมอจะขอพูดถึงด้ายแดงน้ำเต้านะคะนำโชคเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะสักนิดหนึ่งนะคะอันนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าเส้นละเท่าไหร่ยังไงอะไรยังไงนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าแจกฟรีนะคะฟรีย้ำเลยนะคะย้ำว่าฟรีนะคะอันนี้แม่หมอให้ฟรีไม่ได้ขายอะไรแต่อย่างใดนะคะให้ สำหรับผู้ที่คือให้ฟรีไปเลยรับฟรีไปเลยนะคะสำหรับผู้ที่มาดูดวงแบบดวงสมพงษ์เรากับคนรักนะคะว่ามีความสมพงษ์กันมากน้อยแค่ไหนหรืออาจจะไม่ใช่คนรักก็ได้แต่แบบว่า กับคนที่เราชอบหรือคนในใจเราอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพียงแค่รู้วันเดือนปีเกิดอะไรของเขาเงี้ยก็สามารถมาเจาะลึกนะคะแล้วก็ปีเกิดนักษัตรอะไรของเขาเงี้ยมาเจาะลึกได้ว่าเรากับเขาจะมีความสมพงษ์กันมากน้อยแค่ไหน กับคนที่มาดูดวงแบบเจาะลึกพลังงานบุคคลนะคะก็คืออยากรู้อุปนิสัยนะคะใจคอความเป็นไปของคนคนนั้นที่เราอยากจะรู้จักเขานะคะก็รับไปเลยนะคะเป็นด้ายแดง จี้น้ำเต้านำโชคนะคะรับไปเลยฟรีๆนะคะท่านละ1เส้นนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่4มกราคม2566นะคะหรือว่าจนกว่าของจะหมดนะคะก็นั่นแหละจะให้ฟรีค่ะจะให้ฟรีสำหรับผู้ที่มาดูดวงแบบสมพงษ์นะคะสมพงษ์คู่รักกับดูดวงแบบเจาะลึกพลังงานนะคะถึงจะได้รับฟรีไปนะคะโอเคก็ดูดวงแบบอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ให้ฟรีนะคะจะให้ฟรีเฉพาะคนที่มาเฉพาะในกรณีของผู้ที่มาดูดวงแบบ2แบบนี้นะจ๊ะโอเคก็ถือว่าให้ไปเสริมดวงอะเสริมดวงในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยความโชคดีอะไรอย่างเงี้ยพกไว้ติดตัวไว้ก็เพื่อความสบายใจอะไรแบบนี้ละกันนะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใครอยากได้ก็ลองมาลองทักเข้ามาดู โอเคมาเรามาดูกันเลยจ้ะเรื่องราวดีๆนะคะที่คุณจะได้รับใน24ชั่วโมงนี้นะคะคือ ว่าคุณได้ Queen of Pentacles นะคะแน่นอนนะคะต้องเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงินแน่นอน สำหรับใครนะคะที่การเงินไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเคเลยนะคะช่วงนี้มีปัญหาในเรื่องของเงินมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินนะคะลูกหนี้หายหน้าอะไรอย่างนี้เนาะ คุณมีเกณฑ์นะคะที่การเงินของคุณนะคะจะค่อยๆดีขึ้นจะค่อยๆมั่นคงขึ้นนะคะ ปัญหาเรื่องการเงินอะไรแบบนี้นะคะจะหมดไปนะสำหรับใครนะคะที่ทำธุรกิจนะมีการลงทุนมีอะไรอย่างนี้นะคะคุณก็จะได้รับผลกำไรกลับมาเป็นที่น่าพอใจนะคะเรียกได้ว่า ทำให้คุณเนี่ยนะคะมีความมั่นคงทางการเงินได้โดยได้ทีเดียวเลยล่ะค่ะสำหรับชาว Random นี่นะคะสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้รับนะคะภายใน24ชั่วโมงนี้นะคะก็คือข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนั่นเองจ้า